โอ้วันนี้มาเจอแบบหดหูนะเมื่อเช้าเจอรังนะอ่อนนะครับ นี่มาเจออีกรังนะครับ เกาะยาวเป็นปิงเลยนะฮะ อ่อนครับผม อย่างนี้20 วันนะฮะมาเอาใหม่นะครับ เมื่อเช้าก็เจอนะฮะจนไม่อยากจะถ่ายนะครับผึ้งอ่อนนะครับ อยู่กับต้นมะม่วงฮะ เพิ่งมาจับครับอ่อนนะฮะ ถ้าอยู่ก็โหก็พอได้นะครับใหญ่เหมือนกันนะครับ เจอแต่ผึ้งอ่อนนะฮะวันนี้นะครับได้มาหน่อยเดียวนะครับ เดินไปเดินมานะครับเจออีกหลังนะฮะ รังไม่โตครับใช้ได้นะฮะ นี่รังนึงนะครับบนรังนะฮะ มีสองรังครับเมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะ ทำครบแป๊บครับผม เสร็จเรียบร้อยนะฮะอีกรังอ่อนนะครับ กลัวที่สุดคือหนอนครับโอ้โห ผมไม่ถูกกับหนอนนะฮะ โดดต้นง่ายๆครับเพราะหนอนนี่แหละครับ โอเคฮะไปรังต่อครับ ตามมาอีกฮะ หลังไม่โตครับ ยังอ่อนนะฮะ มีมดแดงข้างๆครับกวนอยู่ตลอดนะครับ ไปกันต่อครับผม สุดยอดบักเต้นเลยนะฮะเมื่อกี้เจอหนอนตัวนะครับผมไม่ถูกกับหนอนนะ ตีผึ้งเมื่อกี้ครับ กลัวสุดๆก็คือหนอนนะฮะกลัวมากกว่าผึ้งหลายเท่าเลยนะครับ เฮ้ยแต่ไปจับมันตุ้มสี่ตุ้มห้านะฮะ ตกใจละนะครับ อ่อนนะรังนี้ ไปดูข้างหน้าต่อกันครับ ป่ามันรกนะครับท่วมหัวเลยนะฮะ อุ้ย ไม่ค่อย work นะครับแบบนี้นะฮะ ผึ้งลงเยอะนะครับวันนี้ก็เจอหลายรังนะครับอ่อนนะฮะ นี่ไม่ใช่ทางคนเดินนะครับเป็นรอยน้ำเซาะนะครับ <coughs> น้ำป่านะครับ รถผมอยู่โน่นฮะ บริเวณนี้นะครับรัศมีประมาณ
โอเคครับ หากันใหม่นะ
300 เมตรนะฮะอยู่ในภายใน300 เมตรนะครับ เมื่อกี้นี่ครับที่บอกก็ต้นสะเดานะฮะมีมดแดงนะครับ หนึ่งรังนะครับ ที่ผมตีสองรังคู่เมื่อกี้นะฮะต้นนั้นนะครับ ถัดมาหน่อยนึง หนึ่งรังอ่อนนะครับเป็น3รังนะฮะ แล้วก็จุดที่ผมยืนเนี่ยนะครับ ต้นมะม่วงฮะ ตรงนี้4รังนะครับ ในระยะรัศมี300 เมตรนะฮะ อ่อน3รังนะครับตีได้มารังเดียวครับผม ไปกันต่อครับ ขี่ไปขี่มามาเจออีกแล้วนะฮะต้นงิ้วนะครับ หลังใหญ่นะครับเพิ่งมาจับได้สัก3 วันได้นะมั้งครับทรงนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่อนนะฮะ ไปกันต่อครับอาจจะกลับบ้านแล้วนะครับ